พ่อขาสวัสดีค่ะ
เดี๋ยวมีดฟันเอา
พ่อขาสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
EP ที่394ค่ะ ไอ เลื่อย ไอ ลำไผ่ค่ะพี่น้อง เพื่อที่จะสานจากตอกสานก้นตะกร้าค่ะ เป็นคลิปยาวให้กับ AP FC ได้ดูค่ะ มาหนูจับไว้ให้
มีดมันฝนแก้
มีดบ่เข้าติพ่อ
ตัดไม้ของเขา
อ๋อ เดี๋ยวก็ขาดแล้วเนี่ย ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมให้กำลังใจ คุณพ่องามชมชื่นคุณพ่อคมพันธุ์ตุลากันค่ะ เลยแต่เศร้าเฮ้ยพี่น้อง เลยแต่เช้าเลย
ที่บ่มีเลย
ฮะ
ฟันเอานี่
เหรอ บ่มีเลยฟันเอา
บ่มีเลยฟันคอ
เหรอ
ฟันข้างนี้ข้างนี้
เหรอบ้าเคยฟันได้ดิ
ฟันหอกละ
เหรอ
ฟันหอกสิ
บัดนี้มีเลย
คอสิ
ใกล้ขาดแล้ว พ่อระวังมือนะคะ โอ้
มีการ
ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจ ช่องภูมิพันธ์ตุลากันค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ นี่ค่ะ ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจ ช่องภูมิพันธ์ตุลากัน
ว่าใจคนบ่
มาดูกำลังอัดคลิปคุณพ่อ เลย ไอ้นี่ค่ะพี่น้อง ดูรีดมันเลื่อยให้หน่อยสิคะ นี่ค่ะ
ฉันบอกคนประกาศพูดพูดพูดเลย
ฮะ
ฉันประกาศกับลูกพูดไปรุ่น
เหรอ
บอกคน
อืม อืม ขาดยากอยู่ด้วยเนาะ โอ้ขาดแล้วหนึ่งท่อน ต่อไปท่อนที่สอง
นี่สองทางดิ
ต้องได้จับทางโน้นไว้ไหมพ่อ จับทางโน้นไหม
บ่
เหรอ นี่ไงมันเลื่อนอยู่นะ สู้ๆค่ะพ่อค่ะ ใกล้ขาดแล้วระวังมือนะ ฮึบฮึบ นาน พ่อทำไมไม่เลื่อยเอา เลื่อยเอา แข็งอยู่นั่นน่ะ
งานบ่หลายป้องคนนี้
อึบ อึบ
หลายขวบคนนี้ชอบที่ขวบ
อึบ
อยู่ในเส้นนี่ ฮะ
ฮะ
เขาในเขานอก
ขาดแล้ว เลยไม้ไผ่ค่ะพี่น้อง เลยจากตอกก้นตะกร้า EP ที่394ค่ะ เอา ใกล้แล้วพ่อใกล้แล้ว
บ่ซื้อกันหรอกค่ะ เลยห้องผมซื้อ
เอาพ่อ พ่อระวังมือ หน้าแดงคือบ่เลยค่ะเนี่ย ฮึบฮึบ
ขาดนะขาดซะ
ฮึบ
เลยบ่ซื้อกันเนาะ
มันเนาะ พอ ฟังทางโน้นล่ะ อีก โอ้ทนแท้ๆเนาะ
เห็นไหมอัน นั่นบ่เฝ้าอยู่ ไม่ห้องเทียนไม่ อันเป๊ะๆนะไปอีก อันเป๊ะๆนะบ่เห็นอีก
พ่อระวัง ขอบคุณ FC มากๆเลยนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมให้กำลังใจ ช่องโคมพันตุลากันค่ะขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้องนี่ค่ะ คุณพ่อโคมพันตัด ไม้ไผ่ที่สานก้นตะกร้าค่ะพี่น้อง เสร็จได้ยังคะ นี่พ่อจับมาเรียงกันเลย3ตัวค่ะ พ่อจับมาเรียงกันไว้3ตัวนะตัวหนึ่ง ฝีมือนั่นอีกตัวหนึ่ง โอ้ เสร็จเรียบร้อยค่ะได้3ท่อนค่ะขอบคุณ FC มากๆเลยนะคะพบกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะพ่อคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ